กินข้าวแลงได้ไปเก็บเลยนะ
มาสวัสดีจ้า นี่มาเบิ่งผักปลอดสารพิษเด้อค่ะ ผักอิหยังเกาะป้านี่
แคล้วแคล้ว
เคียวคะน้าญี่ปุ่น
เพียวคะน้าญี่ปุ่นเด้อค่ะนี่สิบบาทเด้อนี่สิบบาทเด้อจ้านี่สิบบาท
สาวบาท
ปลอดสารพิษเด้อค่ะนี่
อันนี้งาดำ
ที่มื้อนั้นเอาลง YouTube นั่นล่ะค่ะ มื้อนั้น อันนี้ก็ยี่สิบบาทเนาะค่ะ
เออ แล้วก็ไปส่งแฟน
มื้อนี้เพิ่นเอามาลงตลาดเนาะค่ะ มื้อมื้อมื้อนั้นก็เอามาลงตลาดคือกันค่ะที่ซื้อไป ปลอดสารพิษทุกอย่างเนาะค่ะ
ส้มมะเขือเทศนะ
นี่
เชอรี่เชอรี่
ค่ะ อันนี้กินกับหยังก็ป้านี่
อันนี้บอกกินพริกกับอันน้ำสลัดกับพริกเกลือ
นี่จ้ะ
คุณอันสีแดงนั่น
ร้านปลอดสารพิษเนาะค่ะนี่ทั้งหมดเลยค่ะมื้อนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ